สวัสดีครับ ต่อไปก็จะพาไปแอบดูน้องเมีย ใน อี พี สอง นะครับ คือตอนที่สอง ผมหลงรักน้องเมียแล้ว ผมอยากจะรู้ว่าวันวันน้องเมียทำอะไรบ้าง ผมจะแอบไปดูน้องเมีย เล่นน้ำ โอเค
โอ้โหนะครับนะครับหมาก็ไม่เคยหมาไม่เคยเห็นครับเดี๋ยวว่าคนเลยครับหมาไม่เคยเห็นหมา เนี่ยครับ เพิ่งออกจากบ้านนะครับ ครับ ครับผมตอนนี้ก็ปั่นมาถึงสะพานเรือนจำแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกสะพานเรือนจำนะครับเพราะมันอยู่ใกล้เรือนจำ นี่ครับ แม่น้ำ อยู่ข้างหน้าครับ เดี๋ยวก็จะโหลด โหลดสัมภาระ ลงแล้วก็ผมอาจจะปั่น ตามน้ำไปอะครับ ไปขึ้นข้างหน้าดูครับ ดูที่ว่าจะปั่นถึงไหนจะจะพายถึงไหนกันวันนี้ โอเคครับก็ถึงริมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะโหลดของแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับผมตอนนี้ก็โหลดของเสร็จแล้วนะครับ ครับ น้ำใสครับ นี่ครับน้ำจะเห็น พื้นเลยนะครับน้ำที่นี่ยังใสสะอาดอยู่นะครับถ้าฝนไม่ตกนะครับ ถ้าฝนตกก็เป็นสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับ <laughs> อันนี้ก็ใต้สะพานเรือนจำนะครับ เดี๋ยวผมจะพายตามน้ำนะครับ นะครับ วันนี้ก็ไม่รู้จะไปขึ้นที่ไหนนะครับลองดูก่อน ก็มีสองจุดนะครับตลาดใหม่กับตลาดเก่าครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆครับ โอเคนะครับ ลงเรือก่อนครับเดี๋ยวถ่ายในเรืออีก ครับ ครับผมตอนนี้ก็ถึงตลาดใหม่นะครับปกติผมจะลงเรือจุดนี้นะครับเนี่ยครับจุดนี้เลย ทุกครั้งก็จะมาลงเรือจุดนี้ครับ พามา มากับเอารถทุกมา มันจะเป็นใจกลางเมืองของยะลาครับตรงนี้จะเป็นกึ่งกลางเมืองของยะลาเลยครับ ที่ตลาดใหม่ครับตรงนี้ ช่วง ลอยกระทงเขาก็จะมาลอยกระทงกันที่นี่นะครับก็จะจัดงานกันที่นี่ เนี่ยครับ เป็นบันไดยาวเลยครับจะเป็นสันเขื่อน ยาวไปถึงนู้นเลยครับ ครับวันนี้เห็นนักตกปลาหลายคนครับวันนี้ โอ้โหทุ่นหลากสีเลยครับว้าวโห ได้กันไหมครับ นี่ครับทุ่นเพียบ น่าจะ ปลาเข้า นะครับ โอเคครับ อืมครับผมตามเคยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสะพานดำนะครับ พอลอดใต้สะพานดำนี้ก็จะเป็นตลาดเก่าแล้วครับ คนยะลาเขาจะเรียกตลาดเก่า ตลาดเก่ากับ ในเมืองหรือตลาดใหม่ตรงนู้นก็ ก็มีทางรถไฟกั้นอยู่ครับ มีรถวิ่งอยู่ บน อ่าสะพาน สวยงามครับสวยงามสะพาน เห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับสะพานอันนี้ โอเคครับเดี๋ยว โอเคครับตอนนี้ก็ถึงจารูแล้วนะครับ ผมจะขึ้นเรือตรงนี้ครับ เดี๋ยวก็จะแพ็ค ลากกลับบ้านครับ โอเคครับวิวบรรยากาศรอบๆนะครับ ซิ่งครับซิ่งซิ่งซิ่ง